Honda CR-V นะครับคันนี้ติดชุดแร็คจักรยานนะครับ พร้อมคานขวางของทาง thule นะครับผมเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นชุดขาจับของ thule นะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ ผมมียางรองครบนะครับ ทั้งตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวขอบประตูนะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีชุดกุญแจล็อกนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ผมตัวบาร์นะครับ จะเป็น wing bar นะครับ จะเป็น wing bar ของทาง thule นะครับ ผมเสียงเงียบนะครับ เวลาขับขี่เร็วๆนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวชุดแร็คจักรยานของทาง thule นะครับ ผมวันนี้ก็จะมีตัวชุดล็อกกุญแจกันขโมยนะครับ ของตัวอุปกรณ์จักรยานนะครับ ผม ล้อหลังก็จะมีตัวสายรัดล้อนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็สามารถขับขี่เร็วได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ผมตัวอุปกรณ์ยึดจับแน่นหนานะครับ โอเคครับสำหรับตัวชุดแร็คชุดคานขวางนะครับ และแร็คจักรยานของทาง thule นะครับผม